ก็เรียกพี่ต่อพี่ต่อแล้วทำไมเดี๋ยวนี้เธอเป็นอะไรไปกันฮะ
โอ้ยเดือนเดียวมันก็
เออ
ไม่
ฮะ
เป็นอะไรมากปะแม่อะเป็นอะไรมากปะ
มันต่างไหม
มันก็รุ่นเดียวกันมันก็เพื่อนกันเนี่ย
อืม
หรอ
เพื่อนนี่ก็เพื่อนนี่เพื่อนนี่ก็เพื่อนกันเพื่อน
โอ้ยผม
เหรอ
นู่นเพื่อนนี่เพื่อนมันก็เพื่อนหนู
เพื่อนผม
เออ
อย่างเงี้ย
มันเกิดเพื่อนผมเกิด48ผมเรียกโอ้โหแบบเป็นลูกน้องไปแล้วนั่นน่ะ
หรอโอ้ยมา มาพี่พลอยมานั่งนี่ก่อน ถ่ายรูปก่อนเร็วลูกอ้ายหมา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 
นี่นี่นี่ โอ
โอ้โหตัวอย่างใหญ่
โอ๊ยอุ้ย
โอ้โอ้เต๊ะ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นั่งลง
โอ้เชะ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 
นั่งลง นั่งลง
โอ้ย
นั่งลง
ใหญ่มากเฮ้ยแม่แม่
โอ้
ใหญ่มากใหญ่มาก
ย โคบี้มันดูตัวเล็กลงเยอะเลยอ่ะ
ใส่เสื้อ
อ๋อ เนาะโคบี้ โคบี้
ใส่เสื้อหนาวด้วยเว้ย
อืม
เออใส่เสื้อหนาวเลย ไหน
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยนั่งลง <laughs> มันชอบมุดขาโอ๊ยโอ๊ยเหยียบเลย
หูหมาเยอะแยะเลยว่ะมีแต่สีน้ำตาล มาพี่พลอยมา
สีแดงก็มี
ชมพู ชมพูได้ยินไหม
เดี๋ยวค่อยถ่ายวันอื่นก็ได้ครับเอาไป
ถ่ายวันนี้แหละ ไป พี่ต้นมานั่งนี่พี่พลอยมา โอเค
ทุกๆครั้งที่เธอ
เอ๊ะแต่ว่ามันเหมือนจะใกล้ไปว่ะเออได้ได้ได้ เดี๋ยวนะอันนี้นั่งได้ไหมอ่ะ
นั่งเลย มานี่เร็วเร็ว เร็วองครักษ์มานี่เร็ว
อนุมหยุดสักครู่หนึ่ง
นั่งลง
ถ่ายรูปค่ะ
นั่งลง
ทำไมไม่ถ่ายวะ
เร็วนั่งลง เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวมันไม่ถ่ายอ่ะ
เอาไฟเห็นหน้าพี่นะ
อันนี้เหรอนี่เหรอ เดี๋ยวก่อนนะมันเหมือนไม่ถ่ายอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ
มันจะกัดไหม
ไม่กัดไม่กัด
เดี๋ยวนะจ๊ะ
อยากให้มันกัดไหม
อ๋
จื้อ
อยากให้
อ
กือ
มันกัดไหม
จื้อกือ
ออกหัว
จื้อกือ
มาซ้อมมานี่แล้วลูก
จื้อกือ
มาซ้อม มานี่แล้ว
โอ้ยโอ
จื้อกือจื้อกือ
อะไรไอหมูปิ้ง อะไรหมูปิ้ง
ไปตังใดนี่
นั่งลง
มันดึงจื้อคืออ่ะ
นั่งลง
ฮะฮะหมูปิ้งอะไร
แกอย่ารุมกัน
อะไรหมูปิ้ง
มันเกิดมากี่เดือน
โอ้ยหมูปิ้งหมูปิ้ง